ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนตุ๊กตางานฝีมือของคนราชบุรีช่วยสร้างสีสันและเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลเลยนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่เมืองโอ่ง
ราชบุรี
เป็นแหล่งผลิตตุ๊กตา
แหล่งใหญ่ของประเทศไทย
แหล่งใหญ่ในประเทศไทย
แม่ขนตางอนลาก่อนแล้วนะ แม่ตุ๊กตาจ๋าจงอย่าร้องไห้
ทำอย่างนี้มาตั้งแต่จุดกำเนิดปี 2527 เป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 40 กว่าปี
จากรายงานของกระทรวงพาณิชย์ระบุไว้ว่าวงการผลิตตุ๊กตาผ้าของบ้านเราทำเงินได้ปีละไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาทส่วนต้นกำเนิดของตุ๊กตาผ้าแรกๆเลยอยู่ที่ตำบลวังเย็นของอำเภอบางแพและอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ไม่เคยคิดเลยว่าตุ๊กตาจะมาอยู่ในชีวิตเมื่อเราเข้าไปอยู่จริงๆแล้วความต้องการค่อนข้างจะเยอะ
เป็นการริเริ่มของคุณไพโรจน์และครอบครัวจนบัดนี้เป็นที่นิยมของคนทั้งประเทศตลาดส่วนใหญ่ส่งมาขายในกรุงเทพ
ตุ๊กตาทำให้คนรู้จักราชบุรีเป็นอย่างดีว่าถ้ามาซื้อตุ๊กตาต้องมาที่ราชบุรี
ก่อเกิดการเงินหมุนเวียนก่อเกิดการจ้างงานอย่างมากมายในนามร้านรุ่งโรจน์ตุ๊กตา
เราอยู่ในดง
ตุ๊กตา
โน่นก็
ตุ๊กตา
นี่ก็
ตุ๊กตา
แล้วนั่นก็
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาที่ดีอยู่ที่จังหวัด
ราชบุรี
สรุปว่าท่านไปซื้อที่สำเพ็งเนี่ยก็มาจากเมืองโอ่งราชบุรี
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าอีกเอกลักษณ์ของราชบุรีคือตุ๊กตาผ้านี่แหละขอรับ
ขอให้ราชบุรีเมืองโอ่งของเราจงเจริญ รุ่งโรจน์ตุ๊กตาจง
ราชบุรีเมืองนี้อยู่ที่ภาคกลาง ทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งกว้างอยู่ภาคกลางแสนสุขี เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลายมังกร
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนคิดถึงราชบุรีและคิดถึงตุ๊กตาดีๆที่น่ารักของอำเภอบางแพและอำเภอโพธารามนะ <laughs> จะบอกให้
อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลายมังกร